กลุ่มเด็กเทคนิคกับเด็กเรียนอาชีวะนะครับได้ข่าวนะครับ เพื่อนโทรแจ้งกันนะครับ ว่าเพื่อนตัวเองได้รับบาดเจ็บ ก็เตรียมมาดูเพื่อนที่โรงพยาบาล ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนนะครับ ในระหว่างนี้นะครับทางโรงพยาบาลก็รักษาบาดแผลนะครับทำแผลให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากเหตุยกพวกตีกัน หลังจากส่งคนป่วยเรียบร้อยนะครับทางกู้ชีพก็กลับไปยัง ต้นสังกัดของตัวเองครับ ในระหว่างนั้นครับ เด็กอาชีวะครับ ขับรถมาดูเพื่อนนะครับที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนนะครับ อยากรู้ว่าเพื่อนเนี่ยบาดเจ็บเยอะไหม ระหว่างที่ไปดูเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ให้เข้านะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ กลุ่มเทคนิคก็ได้ข่าวเหมือนกันว่าเพื่อนบาดเจ็บนะครับตามไปดูเพื่อนเหมือนกัน เป็นห่วงเพื่อนนะครับ เป็นอะไรมากหรือเปล่า ระหว่างไปถึง บริเวณห้องฉุกเฉินครับ ไปเจอคู่กรณี ที่เพิ่งตีกันมาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ อารมณ์ยังค้างอยู่นะครับก็เกิดปากเสียงกันขึ้นนะครับที่ หน้าบริเวณห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ทางโรงพยาบาลเห็นท่าไม่ดีครับโทรแจ้งมายังสภ.เมืองนครสวรรค์ให้ทราบนะครับว่า มีเหตุกลุ่มนักศึกษานะครับจะก่อเหตุ
โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เวลานี้ 9 8 125 8
ยังได้ขอกำลังมายังสภ.เมืองนะครับในการเข้าควบคุมสถานการณ์ สายตรวจเขตเมื่อมาถึงนะครับ ตามหลักการเผชิญเหตุนะครับต้องจอดในระยะปลอดภัยนะครับ ตามหลักนิวฮอลนะครับไม่รีบแสดงตัวประเมินสถานการณ์นะครับ พร้อมมีแผนอยู่ในใจนะครับแล้วขอกำลังสนับสนุน
กลุ่มวัยรุ่นประมาณ7 คนเปลี่ยนสว720พร้อมกำลัง ระเบียบ ปากน้ำโพ20ปากน้ำโพ
20ว2เปลี่ยน
แจ้ง121ว7สนับสนุนกำลังวัยรุ่นก่อเหตุประมาณ7 คนโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ทราบ20พร้อมกำลังว25เปลี่ยน
เรา20ได้ยินวิทยุของกำลังเสริมนะครับจึงได้เรียกสายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับเข้าร่วมระงับเหตุ ตามที่สายตรวจเขต121นะครับ ร้องขอ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ ร้อยเวร20ครับ ได้ใช้อาวุธโล่นะครับ ในการเข้าระงับเหตุ พร้อมเข้ารูปแบบการเผชิญเหตุนะครับเหตุนักเรียนยกพวกตีกันในโรงพยาบาล
หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจวางอาวุธ
เข้าไปแสดงกำลัง
วางอาวุธลง
พร้อมทั้งผลักดันนะครับ
ออกไปด้าน
ผู้ก่อเหตุโดยเข้าทางประตูด้านหลังนะครับ
ยก
ผลักดันนะครับผู้ก่อเหตุให้ออกมาทางประตูด้านหน้า เพื่อป้องกัน อุปกรณ์ทางการแพทย์เสียหายนะครับแล้วก็บุคลากรของโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บ
หันหน้าไป พ้น
ครับ วัยรุ่นไม่มีท่าทีนะครับจะเป็นภัยคุกคามกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ ยอมเชื่อฟังแต่โดยดีนะครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่นะครับ เตรียมใช้กำลังนะครับอาวุธไม่ถึงตายโดยใช้ดิ้วนะครับ
เขียนแล้วลุก นำตัวขึ้นรถ
หลังจากควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ
ปนโพ20
ว2ปนโพ20
ปนโพ20ควบคุมสถานการณ์ นำตัวผู้ก่อเหตุ ส่งสภ.เวลานี้เป็น
ว20พร้อมกำลังว4ควบคุมสถานการณ์นำตัวผู้ก่อเหตุส่งสภ.เวลานี้
ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับ ตรวจสิ่งของไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายครับนำตัวส่งสภ.พร้อมทั้งแจ้งแอลแคนให้กับวิทยุสภ.เมืองทราบ หลักการควบคุมนะครับเหตุทะเลาะวิวาทในห้องฉุกเฉินนะครับเราจะไม่ เข้า ควบคุมนะครับในห้องฉุกเฉินเลยนะครับเนื่องจากอาจจะทำให้อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยเสียหายได้นะครับ หรือว่า บุคลากรของโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะได้รับลูกหลง นะครับโดยจะผลักดันนะครับใช้วิธีการผลักดันออกมานะครับ เข้าทางประตูด้านหลังนะครับผลักดันให้ออกมาทางประตูด้านหน้านะครับ แล้วสั่งด้วยวาจาในการเข้าควบคุม ครับ โดยประเมินนะครับ ประเมินแล้วนะครับว่านักเรียนเนี่ยไม่มีท่าทีนะครับที่จะตอบโต้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เจ้าหน้าที่ยังใช้วาจานะครับ แล้วการแสดงท่าทางนะครับ ว่าจะใช้กำลังโดยการใช้อาวุธไม่ถึงตายหรือว่าใช้ดิ้ว นักเรียนยอมจำนนแต่โดยดี สังเกตได้ว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ใช้กุญแจมือกับเด็กนะครับ เพราะยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ยังสามารถเชื่อฟังโดยการสั่งด้วยวาจาได้นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับสถานการณ์ที่2และสถานการณ์ที่3นะครับเหตุนักเรียนยกพวกตีกัน นะครับแล้วก็ทะเลาะวิวาทต่อเนื่องมายังห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล